อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นผ้าใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะฮะก่อนอื่นก็ต้องฝากช่องก่อนเลยนะครับยอดผู้ติดตามกำลังเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่ติดตามกันนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมทุก ไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะฮะวันนี้จะพาพี่น้องมารับชมนะครับเหรียญสร้างบารมีนะฮะ พ่อท่านอิ่มปัญญาวุโธนะฮะ วัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราชจ้า โอ้โห รายการสวยๆแบบนี้เป็นเหรียญสร้างบารมีนะฮะ เปิดให้รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครึบนะฮะ โอ้โหทองแดงรมดำนะฮะ ลักษณะมาแบบนี้เป็นทองแดงรมดำ ห่วงเชื่อมเงินนะโอ้โห จริงๆด้วยครับทองแดงรมดำห่วงเชื่อมเงินนะครับ จัดสร้างสองร้อยเหรียญครับโอ้โห อายุครบแปดรอบนะพี่นะรุ่นสร้างบารมีนะฮะโอ้โห และเลขโค้ด อยากจะขอให้กระดิ่งแตกเลขโค้ดห้าสิบห้านะฮะ เลขโค้ดห้าสิบห้าตอกทอดอนะฮะ อายุครบแปดรอบแบบนี้แจ่มๆกว่าวัดทุ่งนาใหม่ปีหกหกนครศรีธรรมราชนะครับโอ้โห นี่ เป็นพระใหม่ยอดนิยมเลยนะฮะ นี่นะครับตอกไก่นะฮะ เหรียญตึงๆผิวสวยๆแบบนี้นะครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะฮะฝากญาติมิตรญาติสหายเพื่อนสหายนะโอ้โหรายการนี้จะเป็นห่วงเชื่อมเงินด้วยพี่นะ ห่วงเชื่อมเงินนะฮะ ดูนะครับ ดูลักษณะการเชื่อมงานฝีมือปราณีตปราณีตนะฮะบอกเลยว่าสวย สุดติ่งกิงกาเบลสร้างบารมีดูจมูกลอยๆเลยนะฮะโอ้โหดูใบหน้าดูดวงตานะครับ ดูใบหน้าดูดวงตาเส้นหน้าผากเส้นน้ำหมากโอ้โหร่องน้ำหมากสวยๆดู คมกริบคมกริบ สวยมากนะฮะสายเขาอ้อมไม่ควรพลาดนะควรเก็บไว้เช่าไว้บูชากันนะฮะ ควรเก็บไว้บูชารายการนี้ทองแดงรมดำผิวตึงๆแบบนี้ดู ร่องร่อง ใบหน้าของหลวงปู่นะครับโอ้โหด้วยแรงศรัทธาจริงๆนะฮะ พระครูมะพระครู พระราชมงคล วชิระ ปัญญาโอ้โหหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับเป็นหลานแท้ๆพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะฮะโอ้โห สวยมากนะฮะสวยมากรายการแบบนี้เป็นอีกหนึ่งรายการนะฮะ ช่วงเช้าๆพามารับชมรายการสวยๆแบบนี้นะครับช่วงเช้าพามารับชมรายการสวยๆแบบนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะฮะห่วงเชื่อมเงินนะครับสวยมากนะฮะ นี่นะครับ อ่าคร่าวๆก็จะลักษณะ หนึ่งเหรียญ ดูกัน สามนาทีสี่นาทีนะฮะ สวยมากรายการแบบนี้สวยมากรายการที่เจ็ดสิบหกนะครับแนะนำให้เก็บนะครับแนะนำให้เก็บเก็บไว้ไม่เสียหายนะครับเหนือสิ่งอื่นใดก็คืออยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาทนะฮะ นี่นะครับ มีพร้อมกล่องเดิมให้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ ฝากอีกรอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ